สักครู่ชมเวอร์ชันเด็กแล้ว ตอนนี้ชมเวอร์ชันผู้ใหญ่มั่งเนี่ยเป็นยังไง ในชุดนักเรียนเอ้ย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 เอาเด็กๆนักเรียนนะครับ มามาอีกรอบนึงแก้ตัวได้ด้านหน้าเวทีเลยครับ เออเออข้างล่างเนี่ยนะเมื่อกี้โรงเรียนอะไรนะเออน้องจีมาหรือเขาดินเนี่ยมามาหน้าเวทีเลยครับ เจอะเจอะเจอะ เออเฮ้ย
Come give me something I can feel.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now?
จะจะ
Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
เอ้ยฮึดฮึดฮึดโอ้โหขาเชียร์ข้างหลังเยอะเลยวันนี้อ่ะฮึดฮึดฮึดเจอะเจอะเจอะเอ้า ครับวันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับ มาใส่บาตรร่วมกัน นะกี่โมงแล้วเจ็ดแปดโมงพระเก้ารูปนะครับบิณฑบาตวัดเขาดินของราชนะครับ ชาวบ้านไม่ต้องเตรียมใส่บาตรนะครับ มาใส่บาตรที่นี่นะครับ ร่วมกับคณะโครงการสานฝันให้น้องนะครับ เจอะเจอะเจอะ มีของขวัญสอยดาวการกุศลนะครับ อยู่ที่หน้าโรงเรียนด้วยนะครับ ร่วมสอยดาวกันนะเจอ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 ะเฮ้ยฮึบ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  อีอี อีอีอ่ะโห แหม
Hey,
เฮ้
so now you know the game.
เฮ้ อ่า
Are you ready? 'Cause I'm coming
ภาพการเต้นทั้งหมดครับหาชมได้นะครับใน เฟซบุ๊ก นะ ทุกท่านนะฮะภาพทุกภาพนี้ที่เต้นตรงนี้ก็จะปรากฏใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับขอเชิญติดตามผลงานได้นะเอ้ยเจอะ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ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 
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Just meet me at the Just meet me at the Just meet me at the
เจอะอืม